อยู่บ้านก็ฟิตได้นะ การทำงานบ้านไม่ได้มีแค่บ้านที่สะอาดขึ้น ยังช่วยเผาผลาญแคลอรี่ของเราได้อีกด้วย
วันนี้พี่เหมียวจะพาไปดูว่างานบ้านอะไรบ้างที่ช่วยเราเผาผลาญแคลอรี่
ล้างจาน การล้างจานเผาผลาญแคลอรี่ได้
63 แคลอรี่
ปูที่นอน การปูที่นอนเผาผลาญแคลอรี่ได้
135 แคลอรี่
กวาดบ้านถูบ้าน เผาผลาญแคลอรี่ได้
250 แคลอรี่
ลดไปกี่แคลแล้วคะ
ล้างห้องน้ำ การล้างห้องน้ำสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้
250 แคลอรี่
ลุกนั่งปัดฝุ่นเครื่องเรือน การลุกนั่งปัดฝุ่นเครื่องเรือนสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้
250 แคลอรี่
ซักผ้าด้วยมือ การซักผ้าด้วยมือสามารถเผาผลาญแคลอรี่ได้
250 แคลอรี่
รีดผ้า การยืนรีดผ้าเผาผลาญแคลอรี่ได้สูงถึง
290 แคลอรี่
เห็นไหมว่าการทำงานบ้านก็ได้ประโยชน์ต่อร่างกายเราด้วยนะ มีสาระดีๆอีก พี่เหมียวจะเอามาฝากนะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่เหมียวด้วยนะครับ
เมียว